ฟ้าใส-เฟิร์สหวัง พร้อมเหล่าผู้ทรงเกียรติจากหลากหลายองค์กรทั่วโลก ร่วมเดินพรมแดงและเปิดงานพร้อมรับรางวัลสุดยอดผู้นำ บนเวที Global Leadership Awards 2023 สุดอลังและอบอวลไปด้วยความสุขสำหรับงาน Global Leadership Awards 2023 รางวัลสุดยอดผู้นำที่จัดเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โดยเป็นการรวมเอาเหล่าผู้ทรงเกียรติจากหลากหลายเชื้อชาติและคนดัง รวมไปถึงอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆ อาทิ ฟ้าใส ปวีณสุดา พรฟ้า ปุณิกา ทนายรณรงค์ ซึ่งภายในงานยังได้พบกับความสดใสของเหล่ายุวทูตที่จะเป็นอนาคตของชาติในลำดับต่อไป โดยมี กากัน มาลิค นักแสดงบอลลีวูดชื่อดังพระพุทธเจ้า รวมไปถึง มิส แอนด์ มิสเตอร์ ซูปราเนชั่นแนล ไทยแลนด์ 2023 “ธ๊อป ณฐนน – เฟิร์สหวัง” รับหน้าที่เป็นทูตสันติภาพของ UNPKFC
ขอฝากนะคะทุกๆคนประเทศไทยเราตอนนี้แข็งแกร่งแล้วทุกคนมาแล้วส่วนใหญ่ ชอบประเทศไทยชอบอาหารชอบทุกสิ่งทุกอย่างหากเราร่วมมือกัน ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคสังคม ภาคประชาชน ทุกภาคหากร่วมมือกันทำในสิ่งเดียวกัน พลังจะยิ่งขจรกระจายไป เรายิ่งร่วมผลักดัน ความหวังของพวกเราและอนาคตของพวกเราก็คือเยาวชนที่จะเป็นรุ่นถัดไปที่จะมาเป็นผู้นำนะคะ วันนี้ขอฝากภาครัฐ เอกชน แล้วก็ประชาชนทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่เราก็คือมนุษย์นะคะ ไม่มีการแบ่งแยกแตกแยกใดๆทั้งสิ้น เราสามารถทำในเรื่องเดียวกันได้ ถึงแม้เรามีความแตกต่างนะคะ วันนี้ขอฝากแล้วก็ให้ชมบรรยากาศ แล้วก็ยังมีหลายคนส่วนใหญ่ทั้งหมดที่มาในวันนี้เป็นจิตอาสา แล้วส่วนใหญ่บุคคลที่สำคัญ และเป็นคนที่มีชื่อเสียงล้วนแล้วสละตัวสละตนสละทรัพย์ส่วนตัวมาด้วยตัวเองนะคะ ต้องแจ้งให้ทราบถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายเลยที่จะรวมบุคคลเหล่านี้ให้มารวมตัวกัน แล้วเราจะมี กิจกรรมอีกมากมายนะคะ ฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ